สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าหน้าที่หลักของกรรไกรทุกวันนี้คืออะไรครับถ้าไม่รู้ผมอยากจะบอกไว้นะครับว่ามันคือการแกะกล่องไปรษณีย์ครับเวลาเราได้ของจากการสั่งของออนไลน์มาอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้กรรไกรในการกรีดกล่องแกะออกอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าครับว่าถ้าเกิดเราใช้กรรไกรกรีดมากๆเนี่ยเหนียวครับไอ้ตรงคราบกาวของเทปที่ปิดกล่องมาเนี่ยมันจะติดที่กรรไกรเราแล้วต่อไปมันจะยากครับเหมือนเนี่ยแบบเนี่ยกว่าจะง้างออกง้างเข้าได้อะมันฝืดมากเลยครับซึ่งสบายใจหายห่วงได้ครับเพราะวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมเจอมาในวันนี้นะครับเป็นวิธีการแก้ปัญหาคราบกาวติดกรรไกรครับว้าว
555INFINITY
ดูกรรไกรกี่อันที่บ้านก็เหนียวคราบกาวหมดเลยครับช้อปปิ้งออนไลน์เยอะมันก็จะประมาณนี้นั่นแหละครับ <laughs> มาอันดับแรกเรามาดูวิดีโอจาก Tiktok ก่อนเลยครับว่าเขาใช้วิธีไหนในการลบคราบกาวออกจากกรรไกรแล้วครับนี่ครับว่าโชว์ให้ดูก่อนเนี่ยโอ้โหกรรไกรที่เขาคราบหนักกว่าของผมมีนะครับเป็นคราบกาวหมดเลยแล้วมันก็เปิดออกยากเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับซึ่งความลับอยู่ตรงนี้ครับนี่ยาหม่องนั่นเองครับเขาบอกว่าแค่เอายาหม่องครับป้ายที่กรรไกรส่วนที่เหนียวครับเพราะฉะนั้นเอาอะไรมาเช็ดก็ได้ครับจะเป็นผ้าหรือกระดาษทิชชู่ครับเอามาเช็ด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 แล้วดูผลครับตรงนี้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะเขาแค่บอกว่ามันลื่นขึ้นแค่นั้นแต่ดูจากคราบที่หายไปแล้วน่าจะใช้ได้จริงนะ ง่ายๆสั้นๆได้ใจความครับเอายาหม่องมาทาแล้วเอาผ้าเช็ดแค่นั้นจบครับอ๋อซึ่งพอทาเสร็จแล้วก็ต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้บอกชัดเจนครับว่าทิ้งไว้เท่าไหร่พอตัดไปปุ๊บบอกว่าทิ้งไว้แป๊บหนึ่งครับ <laughs> อ่ะก็ไม่ยากครับผมมาพิสูจน์อยู่แล้วครับเรามาลองดูดีกว่าครับว่าการใช้ยาหม่องจะขจัดคราบกาวออกจากกรรไกรของเราได้จริงหรือเปล่านะครับถ้าขจัดได้ทีนี้สั่งของมาให้เยอะๆเลยกรรไกรไม่เหนื่อยอีกแล้ว <laughs> อะไรการสั่งของขึ้นอยู่กับกรรไกรอย่างนี้ <laughs> ไปมาดูกันครับมา อุปกรณ์พร้อมครับกรรไกร2เอ้ยกรรไกรเขาเรียกว่าอะไรอะเล่มด้ามอันเฮ้ยเฮ้ยงงอ่ะกรรไกร2ชิ้น <laughs> เฮ้ยเขียนบอกหน่อยผมลืมจริงๆกรรไกรนี่เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนมีดไหมเป็นเล่มเหรอกรรไกร2เล่ม2ด้าม2อันเฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงครับเขียนบอกหน่อยครับงงลืมเฉยเลยครับโอ้เนี่ยตอนเด็กไม่ตั้งใจเรียนนะครับ <laughs> อ่ะช่างมันครับไว้ก่อนเอาตรงนี้ดีกว่าครับอ่ะผมว่ากรรไกรมาทั้งหมด2ชิ้นนะครับเพราะว่าเผื่อมันมีความแตกต่างกันนะด้วยวัสดุก็ตามด้วยขนาดด้วยคราบกาวที่ติดอะไรอย่างนี้นะครับก็เราดูทั้ง2อันเลยเนาะแล้วก็ยาหม่องนะครับเขาบอกว่าเป็นยาหม่องอะไรก็ได้นะครับก็คือที่บ้านผมมีอันนี้ครับอันนี้เป็นยาหม่องอะไรเนี่ยยาหม่องสีแดงครับตาเชอเอมครับ <laughs> ก็เป็นยาหม่องเขาเขียนแล้วชัดเจนว่าเป็นยาหม่องนะอ่ะนี่นะยาหม่องสีแดงครับชัดเจนว่าเป็นยาหม่องนะอย่ามาเถียงกันนะพี่ไม่ได้ใช้ยาหม่องอ่ะพี่ใช้ยาเย็นยาอะไรเนี่ยยาหม่องเขียนอยู่ชัดเจนนะครับ <laughs> ต้อง save ตัวเองก่อน <laughs> อ่ะมาเรามาลองกันดูเลยครับเขาก็บอกว่าให้เราก็เปิดออกมาแล้วทายาหม่องไปเลยครับซึ่งกรรไกรอย่าลืมนะครับมันมีทั้งหมด4ด้านนึกออกไหมอันนี้ด้านหน้าด้านหลังแล้วก็อันนี้ด้านหน้าด้านหลัง ทาให้หมดเกลี้ยงทุกด้านไปเลยนะครับ ของผมยาหม่องสีแดงด้วยอย่างนี้ชัดเจนแน่นอนครับเห็นชัดๆอยู่แล้วครับดีมากเลยอย่างนี้ โอ้โห ยาหม่องน่ากลัวจังเหมือนเลือดไหลเลยอ่ะทาไปเลยครับทาไป ทาไปปึ๊บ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 โอ้โห อย่างนี้ก็ดีนะพอที่มันเป็นสีแดงอย่างนี้มันก็ชัดเจนดีนะครับว่าเอ้ยตรงนี้ทาไปหรือยังตรงนี้ทาแล้วตรงนั้นยังไม่ได้ทาอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่พลาดแน่นอนครับได้โดนทุกจุดแน่ โอเคเราเน้นหลักๆเลยก็คือส่วนนี้ด้านนี้กับด้านนี้ครับที่มันจะสัมผัสกันนั่นเองอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เวลาทาก็ระวังนิดนึงนะครับตรงด้านนี้ที่แหลมๆตรงเนี้ยอย่าเอามือไปลูดอย่างนี้นะครับลูดอย่างนี้นี่เข้าเนื้อเลยนะครับแล้วสิ่งที่ออกมาจะไม่ใช่ยาหม่องสีแดงนะครับจะเป็นเลือดเราซะมากกว่านะครับ <laughs> อย่าไปพยายามลูดตรงนั้นครับตรงนั้นแปะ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 เอาก็ได้นะครับอ่ะโอเคทั้งสองอันเลยนะจ๊ะ อันนี้จะใหญ่กว่าอันนู้นเล็กน้อยนะครับ อุ้ยเสียวบาดเหมือนกันเนี่ยทำไปเล่นไปมันมีโอกาสบาดได้นะครับถ้าเพื่อนจะทำระวังกันด้วยนะครับอย่าถูเพลินนา โอเคเยี่ยมเรียบร้อยครับตรงนี้เขาบอกว่าก็ทิ้งไว้ก่อนนะสักประมาณ10นาทีแล้วกันนะเดี๋ยวอีกสัก10นาทีเราค่อยมาเช็ดดูกันนะครับว่ามันจะออกมาลื่นไหลเหมือนใหม่จริงๆหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกัน
70 years later.
โอเคเวลาก็ผ่านมาพอสมควรแล้ว <laughs> ประมาณ15นาทีนะครับผมทิ้งไว้ยาวเผื่อให้มันดีมากขึ้นนะครับมาอันนี้เราลองเอาผ้ามาเช็ดๆถูๆดูกันดีกว่าครับว่ามันจะออกมากิ้งเหมือนใหม่เลยหรือเปล่านะครับมาดูกันเลยครับ เช็ดออกเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมเล่นไปดูดิ นี่ โอ้โห เฮ้ยวิ่งเหมือนใหม่จริงๆครับกรรไกรโอ้ว้าวอีกข้างด้วยเอ้า โอ้โหคือผ้าใช้ผ้าอะไรก็ได้ครับอันนี้ผมใช้ผ้าคีริ้วครับมันก็จะดำๆหน่อยนะครับ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยได้ใหม่จริงครับดูดิครับนี่มันอาจจะยังพอมีคราบเล็กน้อยให้เห็นนะครับนี่เดี๋ยวดูใกล้ๆนี่ตรงนี้มันจะมีคราบเล็กน้อยคล้ายๆมันเป็นเหมือนขึ้นสนิมเหมือนน่าจะแบบทิ้งไว้นานมากเกินไปนะเหมือนขึ้นสนิมเล็กน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับดูกันอันแรกก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะแง้มๆให้ดูนะครับ เห็นไหมอย่างลื่นเลย ถ้าตอนแรกนี่แบบพอแบบวืดพอจะงับเข้าครับมันจะแบบกึกนิดนึงตรงนี้แล้วแบบวืดเข้าอย่างนี้ครับคือตอนนี้ครับ ว้าไม่มีฝืดนะครับเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยได้จริงครับได้จริงถือว่าเป็นการทำความสะอาดกรรไกรไปเลยแล้วกันนะครับเอาให้เรียมเลยนี่ ว้าว อันแรกได้แล้วครับลองดูอีกอันหนึ่งสิว่าจะได้ผลเหมือนกันไหมนะครับอันนี้จะอันใหญ่หน่อยนะครับกรรไกรอึ๊บเฮ้ยโอ้โหชัดเลยครับนี่ เลี่ยมเลยครับแวบแรกก่อนที่จะเช็ดนี่มันจะมีคราบดำๆติดเต็มไปหมดเลยอ่ะนี่ภาพมองเห็นไหม มันมองไม่น่าเห็นนะ นี่ เลี่ยมรู้ครับ เหมือนได้กรรไกรใหม่จริงๆครับอาจจะไม่เลี่ยม 100% ไม่ได้เงาเหมือนตอนแรกมีร่องรอยอะไรเล็กน้อยอ่ะแต่มันก็คือดีกว่าเดิมมากครับอ่ะนี่ดูครับดูความลื่นนะ โอ้โห ไอ้สุดยอดครับวิธีนี้ได้จริงครับโอ้โห เยี่ยมดูครับเหมือนได้กรรไกรใหม่ โอ้สุดยอด ว้าว ได้ผลดีเกินคาดเลยครับ นี่ทีนี้กรรไกรผมก็ลื่นปื้ดลื่นปื้ดลื่นปื้ดตัด สบายเลยครับเย้ เอาไปใช้กันนะครับเพราะฉะนั้นวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมมาพิสูจน์ในวันนี้นะครับว่าเราสามารถใช้ยาหม่องขจัดคราบกาวบนกรรไกรออกไปได้หรือเปล่านั้นเป็นความจริงครับ สามารถนำไปใช้ได้จริง ๆ เลยนะเจ๊ แล้วทีนี้เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับว่าทำไมยาหม่องถึงสามารถลบคราบกาวบนกรรไกรได้ครับ คำตอบง่ายๆแค่นี้ครับผมไปถามอากูมาแล้วครับอากู Google ครับเอาง่ายนะครับทุกอย่างบนโลกนี้ที่มันมันลื่นๆนะครับแทบจะสามารถขจัดคราบกาวบนกรรไกรออกได้ทั้งหมดเลยครับไม่จำเป็นเป็นยาหม่องครับจะเป็นน้ำมันเบนซินน้ำมันพืชน้ำมันไฟแช็กกาฟรีอะไรก็ตามที่มันแบบลื่นๆมันๆพวกเนี้ยได้หมดเลยครับแต่ที่เขาชอบพูดกันเยอะว่าเป็นยาหม่องเพราะมันหาง่ายไงครับหลายๆบ้านน่าจะมีติดบ้านแล้วแบบว่ามันใกล้ตัวมันเอามาง่ายสมมติว่าบอกว่ามันเบนซินทำได้เงี้ยทำไงอะเราต้องไปสูบออกจากรถมาทำอย่างนี้เหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะครับคือยาหม่องอะมันหาง่ายมันเลยเป็นที่พูดถึงกันเยอะนะครับมันใช้ได้เลยไงแต่จำไว้นะครับว่าทุกอย่างที่มันๆน่ะสามารถขจัดคราบกาวออกได้ทั้งหมดเลยครับหรือไปเอาง่ายๆสุดเลยนะบางคนมีวัสลีนก็ใช้ได้เพราะมันมันเหมือนกันจริงๆทุกอย่างเลยน้ำมันมะพร้าวก็ได้ได้หมดนะครับไม่เชื่อลองเอามาใส่แล้วก็ถูๆดูเห็นภาพเลยแต่นี่คือผมทดลองพิสูจน์วิดีโอจาก Tiktok ไงที่ผมดูมาเขาเป็นยาหม่องผมก็ใช้ยาหม่องตามแล้วก็ได้ผลจริงๆด้วยนะจ๊ะก็เป็นอีกหนึ่ง how to เจ๋งๆที่เก็บไว้ใช้ได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดกรรไกรที่บ้านใครเป็นกาวเหนียวๆอย่างนี้เอาไปใช้ซะจัดการซะแล้วชีวิตของเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปเลยครับต่อไปเวลาสั่งของมาก็จะกรีดได้อย่างสบายใจไม่ต้องใช้แรงในการอ้ากรรไกรแบบอ๋อกว่าจะอ้ามากรีดได้เลย มันดูเรื่องใหญ่มากเลยนะจริงๆมันก็ใช้ได้นั่นแหละแต่ว่ามันก็เรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของกรรไกรอ่ะนะอย่างน้อยกรรไกรที่มันลื่นๆมันก็ดีกว่ากรรไกรเหนียวๆใช่ปะล่ะโอเคนี่แหละครับก็อีกหนึ่งวิดีโอจาก Tiktok ที่ผมมาพิสูจน์เพื่อนๆดูนะครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆอยากให้ผมมาพิสูจน์อะไรคอมเมนต์มาบอกแท็กมาบอกเอาวิธีไหนก็ได้ครับให้ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอแบบนี้พร้อมกับหาข้อมูลมาประกอบให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูกันนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับเจอกันครับไปแล้วครับจำไว้นะครับสิ่งที่คุณรู้จากปากคนอื่นไม่มีวันจริงต้องเห็นด้วยตาตัวเองแบบนี้นะจ๊ะไปแล้วครับสวัสดีครับ